ข้าวร้อนๆค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะนี่น้ำพริกกะปิ ถั่วพูวันนี้มีถั่วพู น่องไก่อบไม่ใช่ทอดอบเอาอันนี้ข้าว อะไรนะใส่ดอกอัญชันก็เลยสีม่วง ดอกอัญชันใส่